คุณผู้ชมครับและเดินทางกันมาถึงเกม G เรียบร้อยแล้วนะครับพบอิทธิ์พิชิตโชคปีสองนะครับพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทาง พี เอส ไอ Channel แห่งนี้นะฮะและวันนี้ก็ยังอยู่กันในโคกกอยเกมนะฮะโคกกอยเกมของเราเป็นเกมสุดท้ายในสลากแล้วและยืนอยู่กับช่างนุฮะเป็นผู้ท้าชิงจากร้านวิษณุอิเล็กทรอนิกส์นะฮะในเกมตีนเรดาร์ ตีนเรดาร์นี้นะฮะทุกท่านทราบกติกากันดีอยู่แล้วนะฮะต้องปล่อยลูกเป้าของเรานะครับของพี่เจี๊ยบสีทองของพี่นุสีดำเท่านั้นอย่ายิงให้เพื่อนเพราะเพื่อนจะได้ หนึ่งยกขอสองเป้าล้มสองเป้าชนะเลยพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะกองเชียร์ทำงานได้เลยนะฮะงวดนี้บอกไว้ก่อนเลยกองเชียร์แจกสามชิ้นนะเกมสุดท้ายแจกสามชิ้นคนละสามชิ้นเอาไปเลยนะฮะเปลี่ยนฝั่งไหม เปลี่ยนฝั่งไหม ไม่เปลี่ยนนะเมื่อกี้ข้ามมาแล้วหนึ่งนะฮะถ้าพร้อมแล้วฮะตีนเรดาร์ฮะยกแรกไปครับมาแล้วครับดูฮะสีทองของพี่เจี๊ยบโอ้พี่เจี๊ยบอย่าไปยิงสีดำนะฮะดูนะฮะดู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 สีทองของพี่เจี๊ยบโอ้โหตอนนี้พอกระดกแล้วมันยากแล้วฮะพี่เจี๊ยบครับต้องเอายาวขึ้นอีกแล้วนะโอ้โหนี่วิ่งเลียดไปแล้วก็โอ้โหเกือบโดนสีทองครับคุณผู้ชมครับเอาแล้วฮะตอนนี้ฮะโอ้โหเกือบโดนสีดำของตัวเองนะครับตอนนี้พี่นุของเราโอ้โหเฉียดไปนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ตอนนี้ผมห่วงตากล้องมากเลยนะฮะตากล้องของเรานี่ ค่อนข้างจะบูมากฮะดูว่าอันแรกเรียบร้อยก็โอ้โห โอ้ยคุณผู้ชม โอ้โหสคริปต์พระเจ้า มันไปโดนทองอันแรกแล้วเด้งมาโดนทองอันสองล้มยกแรกนี้นะฮะพีไอโคกอยนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ โอ้โห ตายแล้วพระเจ้าช่วย นี่ดวงจริงเลยนะดวงจริงเลยและเมื่อกี้นี้นะไม่ใช่อะไรนะพอพี่เจี๊ยบหล่นสองแล้วนะพี่นุยิงซ้ำให้อีกอันหนึ่งด้วยนะโอ้โหยิงสีทองด้วยเอาละครับตอนนี้นะฮะทุกคนนะฮะตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะยกที่สองเริ่มครับมาแล้วฮะโอ้โหพี่เจี๊ยบไม่ใช้เท้าด้วยนะครับตอนนี้ฮะใช้มือ control ใหญ่โอ้โหอุ้ยอุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับวิษณุนำไปแล้วหนึ่งฮะวิษณุนำไปแล้วหนึ่งเม็ดฮะในยกที่สองจะสู้กันถึงยกที่สามหรือเปล่านะฮะลองดูกันนะครับอันนี้จับตาดูให้ดีนะของพี่ เจี๊ยบของเราโอ้โหพี่นุเกือบให้เขาอีกแล้วฮะเกือบให้เขาอีกแล้วฮะเอาละฮะตอนนี้พี่เจี๊ยบใจเย็นเย็นโอ้โห ไปแล้วหนึ่งฮะเหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียวเหลืออีกอันเดียวโอ้โหพี่นุของเรา กองเชียร์ของพี่นุนี่เงียบมากเลยนะไม่อยากรบกวนสมาธิพี่นุนะฮะแต่กองเชียร์พี่เจี๊ยบนี่อุ้ย ข้ามเลยฮะพี่เจี๊ยบโอ้โห อุ้ยเกือบยิงให้ฮะเกือบยิงให้ฮะคุณผู้ชมครับดูอันนี้ฮะพี่เจี๊ยบบิดนิดเดียวโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ เรียบร้อยเลยฮะพี่เจี๊ยบ เท่ากันแต่พี่เจี๊ยบล้มหลังเขานะฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะต้องประกาศแล้วนะฮะว่าอันนี้พี่เจี๊ยบดันยิงให้นะฮะในยกนี้นะฮะวิษณุอิเล็กทรอนิกส์ของเราชนะไปฉะนั้นตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่ง ยกสุดท้าย ยกสุดท้ายไม่มีแก้ตัวแล้วนะครับพร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้เกมตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปฮะยกสุดท้ายครับใครชนะน็อกเอาท์ทันทีฮะยกนี้ฮะยกโอ้โหพี่เจี๊ยบยิงให้ฮะ พี่เจี๊ยบยิงให้เขาอีกแล้วเอาละครับพี่เจี๊ยบว่าคนไทยให้กันได้ครับอุ้ย เอาละฮะตอนนี้พี่เจี๊ยบบอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะฮะ เอาละฮะดูครับว่าเม็ดที่สองอุ้ยพี่เจี๊ยบเกือบอุ้ยข้ามไปข้ามมาคุณผู้ชมมันเฉียดไปนิดเดียวนะฮะตอนนี้ฮะพี่นุจะขึ้นโอ้ เอาแล้วพี่เจี๊ยบอีกอันเดียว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 จะเป็นของใครจะเป็นของใครเอาเร็วในคุณผู้ชมเอาเร็วสนุกเร็วคุณผู้ชมดูนะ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 อุ้ยอุ้ยโอ้โห มันบังอยู่ไงคุณผู้ชมเนี่ยมันมันมันบังอยู่เรียบร้อยเลย โอ้โห โอ้ โอ้แล้วเขานิ่งมากอ่ะพี่เจี๊ยบอ่ะเขานิ่งนะเออ อ่ากองเชียร์พี่เจี๊ยบขอเสียงเฮหน่อยแล้ว นะ โอ้แฟนคลับยังเหนียวแน่นนะคุณผู้ชมมานี่ก็เป็นความสนุกสนานนะฮะจาก พี เอส ไอ โคกกอยของเรานะครับกับร้านวิษณุอิเล็กทรอนิกส์ตั้งอยู่ตรงไหนจ๊ะวิษณุ
ตั้งอยู่จังหวัดกระบี่ครับอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับ
เกาะลันตาจังหวัดกระบี่อยู่เกาะเหมือนกัน
ครับผม อยู่เกาะเหมือนกันครับ
แหมสักวันจะต้องไปเที่ยวให้ได้เบอร์โทรอะไรจ๊ะ
ได้ครับ ศูนย์เจ็ดห้าหกหกแปดศูนย์แปดเจ็ดครับ
นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นในข้างล่างนะครับพี่วิษณุของเรายินดีให้บริการทุกวันเลยนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและเกมหน้านะฮะจะยังอยู่กันที่นี่หรือว่าจะไปที่ไหนกันต่อคงจะต้องตามลุ้นกันต่อไปวันนี้เดี๋ยวคงจะต้องแจกของรางวัลก่อนแล้วรอรับคนละสามชิ้นตรงนี้เลยพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ โอ้เอาละเอาละเออนี่สตาฟเรานี่สุดยอด โอ้โห นี่ฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือกล้องสองแหม่เหมือนไปถ่ายสารคดีเลยนะ นี่ National Geographic ชัดๆเลย อันนี้จะไปถ่ายงูเหลือมใช่ไหมฮะ แต่ถ้านอนก็ใช่เลยนะ